又是一个岔路口。
เจอทางแยกอีกแล้ว เสียงฝีเท้าดังก้องอยู่ในทางเดินที่มืดและว่างเปล่า เขาวงกตถล่มลงมา ขาดการติดต่อกับพวกพ้อง โทรศัพท์แบตหมด และไม้เบสบอลก็ไม่รู้ว่าหล่นหายไปไหน ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการผจญภัยทั่วไป การเดินทางมาไกลขนาดนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว โดยมีแค่ไฟฉายกับของจิปาถะที่พบในเศษหิน ทำให้แม้แต่เคลวินเองก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้า
根据地面石板的磨损程度和甬道结构，这里很有可能是一处古代遗迹。路上没看到什么人类活动的痕迹，可以推断出这个地方应该尚未被发现。
ถ้าดูจากระดับการสึกหรอของพื้นกับโครงสร้างทางเดินแล้ว เป็นไปได้มากว่าที่นี่คือโบราณสถาน ไม่มีร่องรอยการเคลื่อนไหวของมนุษย์ ดังนั้นจึงอนุมานได้ว่าที่นี่ยังไม่เคยถูกค้นพบ
估计维尔威也没料到，他的迷宫景区建造在一座真正的遗迹迷宫之上。
วิวก็คงนึกไม่ถึงเหมือนกัน ว่าจุดชมวิวเขาวงกตของหล่อนจะถูกสร้างขึ้นบนซากเขาวงกตของจริง
不过，算了，
แต่ก็ช่างเถอะ
当务之急还是考虑一下目前应该走哪个方向吧。
เรื่องสำคัญในตอนนี้คือการตัดสินใจว่าจะไปทางไหนต่อ เอ่อ เดินไปทางหินรกๆ
帕朵曾经说过，想要知道自己藏宝地有没有人来过，可以根据地面上杂草状态来判断。
พาโดเคยบอกไว้ว่าถ้าเคยมีคนมาในที่ที่ซ่อนสมบัติเอาไว้ จะสามารถสังเกตได้จากสภาพของวัชพืชบนพื้น
嗯，
อืม
杂草长势良好，完全看不出来。
วัชพืชดูสมบูรณ์แบบดี บอกไม่ได้ว่าเคยมีใครมาหรือเปล่า
总之，还是继续向前走吧。
ยังไงก็ไปต่อดีกว่า เสียงฝีเท้าดังก้องอยู่ในทางเดินที่มืดและว่างเปล่า วันหยุดประจำปีกำลังจะหมดลงตามแผนเดิม งานก่อสร้างจุดชมวิวน่าจะเสร็จตั้งนานแล้ว และทุกคนควรจะอยู่ในระหว่างเดินทางกลับ ในอีกไม่กี่ชั่วโมง เขาควรจะเอนตัวล้มลงบนโซฟาอุ่นในสวนทองคำ และดูข้อความในกลุ่มแชทของบริษัทเพื่อเตรียมตัวสำหรับงานต่อไป ไม่ใช่มาคลำหาทางออกที่อยู่ในทางเดินมืดๆนี่ ที่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็กลับมาทางเดิมอยู่ดี
果然，
อย่างที่คิดไว้
如果我没记错的话，这条路刚才已经走过了。
ถ้าจำไม่ผิด ฉันเคยผ่านทางนี้มาแล้ว
应该做个标记，或许能从路边的垃圾桶中找到一些用得上的东西。
ทำเครื่องหมายไว้หน่อยดีกว่า
垃圾桶。
ในถังขยะ ข้างทางอาจมีของที่ใช้ประโยชน์ได้ หืม ถังขยะ
この道に
ข้างหน้านี้
ゴミ箱などあっただろうか。
มีถังขยะบ้างหรือเปล่า
待て、
เดี๋ยวสิ
どうして
ถังขยะ
古代遺跡にゴミ箱が？
มาทำอะไรอยู่ในซากโบราณกันเนี่ย เอ๊ะ
嘘、おじさん静かに、
เงียบก่อนคุณลุง
獲物が逃げちゃうよ。
เดี๋ยวเหยื่อของฉันก็หนีไปหมดหรอก
猎物。
เจอกันเฉย เหยื่อเหรอ
没错，他是偷我棒球棍的小偷，那家伙可坏了。我蹲在草丛里找吃的的时候，他从我身后接近，叼起棒球棍就跑。
ใช่ มันขโมยไม้เบสบอลของฉันไป เจ้านั่นแอบย่องมาด้านหลังตอนที่ฉันหาของกินอยู่ในพงหญ้า แล้วก็คาบไม้เบสบอลของฉันไป
我都已经好几个小时没吃东西了，快要饿死了，根本没力气追他。
ฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายชั่วโมงแล้ว ก็เลยหิวจนไม่มีแรงไล่ตามมัน
哎，你要一起来狩猎吗？这垃圾桶还挺大的，应该能藏下两个人。
คุณจะมาตามล่าด้วยกันไหม ถังขยะใบนี้ค่อนข้างใหญ่ น่าจะซ่อนตัวได้สองคน
嗯，不了。
เออ ไม่ล่ะ
不过在垃圾桶里狩猎。
ว่าแต่ล่าเหยื่ออยู่ในถังขยะเนี่ยนะ
有什么问题吗？棒球棍就是在这儿丢的，那我自然要在这里等着啦。我这是守株待兔，愿者上钩。
แปลกตรงไหน นี่คือจุดที่ฉันทำไมเบสบอลหาย ฉันต้องแอบซุ่มอยู่ตรงนี้สิ แล้วก็รอให้มันมางับเหยื่อ
你不知道，那家伙看起来肥肥的，就像小猪一样，烤熟了一定很好吃。
คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเห็นอะไร เจ้านั่นอ้วนยังกับลูกหมู ถ้าเอามาย่างต้องอร่อยแน่ อย่าบอกนะว่า เออ จริงเหวอะ ไก่ ไก่ของฟูหัวอะ
等他再出现，就唰的一下跳出去，打他个猝不及防。
พอมันโผล่มาอีกครั้ง
喂，你那是什么表情嘛？简直和大姨妈嫌弃我的表情一模一样。
ฉันจะเข้าตะครุบโดยไม่ให้ตั้งตัวเลย เฮ้ย ทำไมคุณถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ เหมือนป้าเทริตอนที่มองฉันด้วยสายตาเอือมละอาเลย
没有，我不是那个意思。
เปล่า ฉันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
算了，难得能在这种地方遇到熟人，我就不跟你计较了。
ช่างเถอะ อุตส่าห์ได้เจอกับคนที่รู้จักในที่แบบนี้ทั้งที ฉันจะไม่คิดเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็แล้วกันนะ
你也和其他人失去联系了吗？
เธอก็ขาดการติดต่อกับคนอื่นๆเหมือนกันเหรอ
是啊，没想到那个大块头居然把地板砸坏了。坦白说，我已经忘记了那时候发生了什么，只记得场面很混乱，事发很突然，摔下来很疼。
ก็ใช่น่ะสิ นึกไม่ถึงว่าเจ้ายักษ์นั่นจะทุบพื้นจนพัง ฉันจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น จำได้แค่ว่ามันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและเร็วมาก ตอนที่ตกลงมาก็เจ็บมากๆด้วย
你看起来很快。
ดูเหมือนเธอจะ แม้เคียน่าจะมีสีหน้าที่สดใส แต่เคลวินก็ไตร่ตรองคำพูดของตัวเอง
很快接受了处境的变化。
จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะ
我呀，本来以为拍完合影之后就只能回去写寒假作业了，可没想到这次的旅行还没结束。嘿嘿。
ทีแรกฉันตั้งใจว่าพอถ่ายรูปหมู่เสร็จแล้วก็ตั้งใจกลับไปทำการบ้านปิดเทอมฤดูหนาว แต่กลับกลายเป็นว่าทริปนี้ยังไม่จบ <laughs> ฮิฮิ
嗯，心态很好，是件好事。不过，我倒是有个问题。
อืม การคิดบวกเป็นเรื่องที่ดี แต่ฉันมีอะไรอยากถามหน่อย
你问吧。
ว่ามาสิ
假如寒假结束时你也没能写完作业，你知道学园长很生气，正堵在校门口等你，你会怎么做？
ถ้าหมดวันหยุดฤดูหนาวแล้วเธอยังทำการบ้านไม่เสร็จ แล้วรู้ว่าอาจารย์ใหญ่ดักรอเธออยู่ที่หน้าโรงเรียนด้วยความโกรธ เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง
那当然是赶快逃跑，逃得远远的，越远越好。
ก็ต้องหนีแน่นอนอยู่แล้ว หนีไปให้ไกล ยิ่งไกลยิ่งดี
那么，为什么你会认为一个偷了棒球棍的小偷，不仅没有快速逃离现场，反而还会再次折返回来？
งั้นทำไมเธอถึงคิดว่าโจรขโมยไม้เบสบอลจะย้อนกลับมาแทนที่จะวิ่งหนีล่ะ
呃，
ก็จริงอะนะ
这个
เออ ก็
也许会吧，也许他就是想回来看看，也许他不太聪明呢。
มันอาจจะจะกลับมาก็ได้นะ มันอาจจะแค่อยากกลับมาดูที่เกิดเหตุ หรือไม่มันก็อาจไม่ฉลาดสักเท่าไหร่นัก แหม ดูภาพเต็มหน่อยนะครับ
<laughs> 好吧，这种可能性确实无法否认。
เอาเถอะ ก็เป็นไปได้จริงๆนั่นแหละ
嘘，别出声！
ชู อย่าส่งเสียงสิ
我好像听到那边有什么声音。
ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากตรงนั้น โมเบียสปะ เกิดเสียงโลหะกระทบกันกับทางเดินหินดังก้องแก้ง
我知道了，一定是他叼着棒球棍回来了。
รู้แล้วต้องเป็นเสียงของมันที่กลับมาพร้อมกับไม้เบสบอลแน่ เสียงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สัตว์ที่ดูสับสนตัวหนึ่ง ซึ่งคาบไม้เบสบอลไว้ในปาก เอาใช่จริงด้วยวะ ผมนึกว่าโมเบียสอ่ะ ที่แท้ก็เป็นสัตว์นี่เหรอ โผล่ขึ้นมาจากอีกฝั่งของทางเดิน ด้วยท่าทางลับๆล่อๆ
竟然真被你说中了。
เธอพูดถูกจริงๆซะด้วย
哼哼，我很厉害吧？大叔，快帮我捉住他！
ฮี่ ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ ช่วยฉันจับมันหน่อยสิ มา สถานการณ์ฉุกเฉินเริ่ม เอ้ย รีบ รีบช่วยเคลียร์หน้าเอาไม้เบสบอลคืน โอ้โห เป็นอีเวนต์อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เออ อ๋อ อันนี้ให้ ให้เราฝึกก่อนใช่ไหม แหม ยากเอาเรื่องนะ คือปัญหามันอยู่ตรงที่โทรศัพท์ผมกระตุกนี่แหละนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าโทรศัพท์ผมไม่กระตุกเนี่ย ผมไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามันเล่นลื่นอ่ะ เออ โอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปัญหาที่โทรศัพท์ ปะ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 ปัง เอ้ย อย่าเข้ามานะมึง อย่าเข้ามานะ อ่า เลือดไม่ลดว่ะ อ่า ถ้าเป็นน้ำแข็งนี่เรายิงทะลุได้ปะ อ๋อ ไม่ได้ แต่จะยิงได้แบบเหลี่ยมๆ เหลี่ยมๆ เหลี่ยมๆหน่อยนะครับ อืม เหมือนเกมอะไรวะ เหมือนอันนี้เลยอะ skill หลบของฉันคือการหยุดเวลา ท่าไม้ตายของฉันคือสามารถยิงกระสุนจำนวนมากได้อย่างต่อเนื่อง เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ยังไม่คล่อง ยังไม่คล่อง พอดีโทรศัพท์มันกระตุกนะครับ มันเลยแบบ อ๋อ มันไม่ได้กระตุกหรอก กูกดปุ่มผิดนะครับ โอ้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ตายซะให้หมด อืม เฮ้ย ชอบชอบ gameplay ผมชอบนะครับ ชอบ เฮ้ย ปล่อยให้มันหนีไปจนได้ ขอโทษด้วยที่ทำให้แผนการล่อเหยื่อของเธอสำเร็จแค่ครึ่งเดียว ไม่เป็นไร เอ้ย ผิดเสียง ผิดเสียง ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็ได้ไม้เบสบอลคืนมาแล้ว ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร คุณนี่ร้ายกาจใช้เล่นเลยนะ ใช้แค่ปืนยิงกระสุนเจลกระบอกเดียว ก็โค่นเจ้าตัวใหญ่นั้นได้แล้ว เด็กสาวดีใจที่ได้ของคืนมา จนไม่ทันได้สังเกตว่าชายหนุ่มหน้าแดง และเอาอาวุธไปแอบไว้ด้านหลัง และการกระทำเช่นนั้นก็ยิ่งทำให้เธอนึกถึงตอนที่เขาต่อสู้ คุณเก่งขนาดนี้ต้องมีประสบการณ์โชคโชนแน่ เขาหันหน้าหนีราวกับไม่อยากพูดถึง เขาอยากทิ้งปืน ยิงกระสุนเจลลงพื้น แต่ตัวปืนที่สะอาดสะอ้านและด้ามจับปืนที่จับแล้วรู้สึกสบายมือนั้นทำให้เคลวินรู้ว่ามันได้รับการทนุถนอมจากเจ้าของเป็นอย่างดี เขาไม่สามารถทิ้งมันได้ จึงทำได้แค่ถือมันไว้ด้วยท่าทางเก้ๆกังๆ ปืนยิงกระสุนเจลกระบอกนี้ฉันเก็บได้ระหว่างทาง ฉัน แต่มันดูเข้ากับคุณดีนะ ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ เมื่อกี้คุณดูมุ่งมั่น เหมือนตอนฉันเล่นเกมเลย หืม ฉันเข้าใจคุณนะ คนเราจะมีสีหน้าแบบนี้ก็ต่อเมื่อได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ หล่อนจริงใจและไม่ได้ตั้งใจจะล้อเลียนฉัน เธอไม่คิดว่าปืนยิงกระสุนเจลดูเด็กเกินไปสำหรับผู้ใหญ่เหรอ ความชอบไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุสักหน่อย ผู้ใหญ่อย่างคุณก็มีสิทธิ์ชอบปืนยิงกระสุนเจลได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ แต่ผู้ใหญ่ควรจะชอบสิ่งที่มีความหมายกับชีวิต ขอแค่คุณชอบและมันทำให้คุณมีความสุขก็แสดงว่ามันมีความหมายกับชีวิตคุณ มีแต่คนไม่ได้เรื่องเท่านั้นแหละที่วิจารณ์งานอดิเรกของคนอื่น เพราะพวกเขาไม่มีความฝันเป็นของตัวเอง จึงทำได้แค่ปฏิเสธคนอื่น การไล่ตามสิ่งที่ตัวเองรัก ถึงจะเป็นการใช้ชีวิตที่แท้จริงสิ แบบนี้นี่เอง ทำไมเหรอ ฉันพูดอะไรผิดไป ไม่ เธอพูดได้น่าสนใจมาก ฉันมั่นใจว่าเธอต้องโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขแน่ มันก็แหงอยู่แล้ว <laughs> ฮิฮิฮิ น้อยครั้งมากที่ฉันจะได้เจอกับคนหนุ่มสาวแบบเธอ ทำไมล่ะ คนอื่นๆก็เป็นแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกม แถมเธอยังทำให้มันกลายเป็นความฝันของตัวเองด้วย ฟังดูเจ๋งดีนะ ดังนั้นคุณควรจะทำตามหัวใจตัวเองนะ เคียน่าพาดไม้เบสบอลไว้บนบ่า และใช้มืออีกข้างตบไหล่ของเคลวิน โดยแสร้งทำเป็นเหมือนกับคนที่มีประสบการณ์มาก่อน โอเค ฉันรู้แล้ว งั้นก็ดี เธอยิ้มอย่างสดใส จึงทำให้พื้น จึงทำให้พื้นที่ใต้ดินที่มืดเหมือนถูกปกคลุมไปด้วยแสงความอบอุ่น ราวกับว่าคนหนึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ส่วนอีกคนเป็นนักเรียนที่บังเอิญเคยได้รับการสอนวิชาเอาตัวรอดในป่า ในถ้ำใต้ดินอันมืดมิด เป้าหมายแรกของทั้งคู่คือการกลับสู่พื้นผิวที่มีแสงแดดส่องถึง ไม่ เป้าหมายแรกของเราคือหาของกินต่างหากล่ะ หืม ใช่ เพราะฉันหิวมากเลยตอนนี้ ฉันลองสำรวจแถวนี้ดูแล้ว ไม่มีพืชที่กินได้เลย เธอคิดจะหามาจากไหนล่ะ เราล่าสัตว์ก็ได้นะ เช่นเจ้าตัวอ้วนเมื่อกี้ มันวิ่งได้เร็วขนาดนั้นทั้งทั้งที่คาบไม้เบสบอลไว้ในปากแท้ๆ เนื้อมันต้องแน่นมากแน่ๆ ดูเหมือนจะไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เลย เราควรหาทางออกให้เจอก่อนดีกว่านะ ในสถานการณ์แบบนี้ หากต้องใช้แรงไปกับการจับตัวสัตว์ที่ไม่อยู่นิ่งแล้วก็อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ฉลาดนัก อืม แต่ฉันหิวจนเดินไม่ไหวแล้วนะ เคียน่าทรุดตัวลงข้างกำแพงด้วยท่าทีหิวโหย เควินรู้สึกลำบากใจ เขาจึงต้องเลือกระหว่างหาทางออกและหาของกินให้เด็กสาว ควรจะจัดการเรื่องไหนก่อนดีนะ หืม เอ๊ะ นั่นมันของกินเหรอ มีแสงไฟวูบวาบส่องออกมาจากกองอิฐที่อยู่ห่างไปไม่ไกล ไหนขอดูหน่อย เคียน่าลุกขึ้นและวิ่งไปที่นั่น เธอโน้มตัวลงและยื่นมือข้างหนึ่งเข้าไปในซอกอิฐ ให้ฉันทำเองดีกว่า ไม่ได้ ซอกมันเล็กเกินไป ขนาดมือของฉันยังล้วงแทบไม่เข้าเลย เจอแล้วมันคือ power bank เคียน่าถือ power bank รูปร่างแปลกๆไว้ในมือ ดูก็รู้เลยว่ามันเป็นของผู้ใหญ่ที่ไม่ใช้กัน อาจจะมีคนทำหล่นเอาไว้ก็ได้ ซูฉางเหรอ หืม เป็นรุ่น limited ที่ร่วมกันผลิตโดยอาราฮาโตะและมอสเทคโนโลยีซะด้วย ผมผมผมคิดเลยเนี่ยใครวะ หืม เพื่อนของเธอทำหล่นเอาไว้เหรอ ถึงจะดูเหมือนของของโบเนียก็เถอะนะ แสดงว่าหล่อนก็เคยผ่านทางนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นโบเนียก็น่าจะจำได้สิ ทุกคนอาจมีความลับของตัวเองก็ได้ ไม่ใช่โบเนียแน่ เธอแบ่งปันทุกสิ่งที่เธอชอบกับเรา โธ่ แบตมือถือก็หมดอีกต่างหาก ขอชาร์จก่อนนะ แล้วก็ฉันจะถามเธอด้วยตัวเองเอง ทั้งสองคนช่วยกันคลำหาสายชาร์จที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเข้ากับ power bank หลังจากผ่านไปหลายนาที หน้าจอโทรศัพท์ก็สว่างขึ้นอีกครั้ง และมีสัญลักษณ์ความแรงของสัญญาณปรากฏขึ้นที่มุมขวาบน จากนั้นหน้าต่าง pop-up ของสายที่ไม่ได้รับ และข้อความก็เด้งขึ้นมารัวๆ เป็นข้อความจากทุกคน พวกเธอกำลังตามหาฉันอยู่ ฮิฮิฮิ ฉันจะตอบกลับ เมย์บอกว่าแค่เดินไปตามทางก็จะออกจากถ้ำได้ Power Bank ไม่ใช่ของโบเนียจริงๆด้วย เทเรซ่าไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ เซเลส่งรูปเซลฟี่มาด้วย คนที่อยู่ข้างหลังเธอดูคุ้นๆนะ ดูเหมือนจะเป็นนักมายากลที่อยู่ในจุดชมวิว ในเมื่อทุกคนออกจากที่นี่ได้แล้ว งั้นเราก็น่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วเหมือนกัน แปลกจัง ฉันตอบข้อความหมดแล้วนี่นา โทษทีของฉันเอง เพื่อนๆของคุณดูเหมือนจะเป็นห่วงเป็นใยคุณจังนะหืม แจ้งเตือนการอัปเดตสถานะ คุณมีคำขอใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายการที่รอดำเนินการ หัวหน้าฟิวเจอร์ใหม่ ใช้บนโทรศัพท์มือถือไม่ได้ ช่วยดูให้ที คุณกลับมาจากลาพักร้อนหรือยัง มีงานด่วนอยากให้ช่วยหน่อย หัวหน้าช่วยด้วย พอฉันปรับแต่งโค้ดแล้วโปรแกรมไม่ทำงานน่ะ พวกนี้มันอะไรกันเนี่ย ข้อความจากเพื่อนคุณโดนกลบหมดเลย ไม่เป็นไร เพื่อนๆของฉันปลอดภัยดี ดูท่าทางคุณจะยุ่งนะ อยากจัดการเรื่องงานก่อนไหม ไม่ละ วันหยุดไม่คุยเรื่องงาน นั่นสินะ งั้นเรามาสนุกกับวันหยุดกันเถอะ จริงสิ เมย์บอกว่าเธอกำลังเตรียมตัวสำหรับการตกปลา เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ตามหาเธอให้เจอ แล้วให้เธอทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากินกัน เออ นึกว่าจะได้ทำบาร์บีคิวกินเองซะอีก น่าเสียดายจัง คราวนี้หล่อนคงล้มเลิกความคิดที่จะล่าเหยื่อสักทีนะ เมื่อกี้คุณแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกเหรอ เปล่า เอ้ย ผมรีบกดเกินไปยังไม่ทันเคลวินสายหัวจบเลย มา โอ้ มีกี่ด่านแล้วเนี่ย อันนี้ อันนี้มีหน้าเดียวใช่ปะ ถ้ามีหน้าเดียวก็โอเคอยู่นะครับ อืม ไหน สำรวจก่อน สำรวจ อืม แนะนำการเล่นเบื้องต้น ภาพถ่ายในวันหยุด โอ้ น่าจะนิดเดียวนะครับ อืม ผมอาจจะแบ่งเป็นมี มีสิบ มีสิบตอนใช่ไหม ก็กินไปเลยนะครับ ตอนละสองด่านนะครับ แต่ แต่ part นี้ก็น่าจะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อืม ผมไม่รู้ว่านานไปไหม แต่ถ้าคลิปนี้ เอ้ย แต่ แต่ถ้าตรงช่วงนี้ไปอยู่ แต่ถ้าช่วงนี้ไปอยู่ในท้ายคลิปนะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่า เออ อันนี้ตัดมาจากตอนอัดด่านที่หนึ่งเสร็จนะครับ อืม ต่อไปเราได้ใช้เคลียร์หน้าเหรอ โอเค นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็พยายามลงเนื้อเรื่องอีเวนต์ช่วง เอ่อ ช่วงแรกให้จบๆไปก่อนนะครับ อืม โอ้ ระยะเวลากิจกรรมนี้แม่ง สี่สิบเจ็ด วัน กิจกรรมที่แล้วแม่ง สองอาทิตย์อะนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องหลัก อันนี้ อย่าบอกว่าอันนี้เนื้อเรื่องใหม่อ่ะ หรือเป็นอะไร แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็น เฮ้ย ผมว่าไม่จบ ผมว่าไม่ได้จบแค่สิบบทว่ะ ผมต้องอัด อัดยังไงให้มันแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะ ซีรีส์นี้ เอ่อ เนื้อเรื่องซีรีส์นี้อาจจะกินไปประมาณ ผมให้ต่ำๆเลยนะ ไม่เกิน สิบห้า ตอนนะครับ ไม่เกิน สิบห้า ตอน ไม่เกิน เอ้ย ไม่เกิน สิบห้า part นะครับ อืม ประมาณนั้นนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ ขออภัยนะครับที่ลงคลิปเนื้อเรื่องอีเวนต์ช้านะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม ฮู้